เจ้าแมงมุมตัวนี้นะครับก็คือเจ้าแมงมุมมาโคเทเล่ซึ่งเป็นกลุ่มแมงมุม funnel web นะครับที่ถูกสันนิษฐานว่าเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงเป็นลำดับต้นๆของโลกนะครับแล้วก็มีอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับวิวผมโจโฉนะครับวันนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะครับวันนี้เนี่ยผมมีความตั้งใจจะพาทุกคน ไปทำความรู้จักกับแมงมุมชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแมงมุมที่ถูกคาดการไว้ว่าเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าถูกแมงมุมชนิดนี้กัดเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับนั่นก็คือเจ้าแมงมุมมาโคเทเล่หรือว่ามาโคเทลนั่นเองนะครับหรือว่ากลุ่มแมงมุม funnel web นะครับซึ่งเป็นแมงมุมที่ เป็นอันตรายมากนะครับแล้วก็พิษของมันเนี่ยมีความอันตรายร้ายแรงมากเลยนะครับเป็นลำดับ2ของโลกนะครับในประเทศไทยเนี่ยของเราก็มีเช่นกันนะครับที่เป็นกลุ่มแมงมุม funnel web นะครับแต่ ยังไม่ได้ถูกศึกษาแบบจริงจังนะครับว่ามันเนี่ยจะมีพิษร้ายแรงขนาดไหนนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแมงมุมชนิดนี้นะครับว่ามันมีพฤติกรรมยังไงแล้วมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับไปลุยกัน เจ้าแมงมุม funnel web นะครับหรือว่าเจ้ามาโคเทลที่เราตามหานะครับมันจะชอบอาศัยอยู่ใต้โขดหินนะครับใต้รากไม้ใต้ขอนไม้แบบนี้นะเวลาที่เราจะตามหาเนี่ยเราก็ต้อง เดินไปนะครับแล้วก็มองดูให้ดีนะครับใยของมันเนี่ยจะเป็นใยลักษณะสีขาวนะครับที่แบบว่า ทำมั่วซั่วสเปะสปะไปหมดนะครับพอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้เลยนะครับว่าเป็นใยของเจ้า แมงมุม funnel web นั่นเองนะครับ เอาละครับทุกคนมาดูนี่ครับ ตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นกลุ่มแมงมุมใยกล้วยนะครับซึ่งใยของมันเนี่ยจะมีความแตกต่างกับ แมงมุมที่เราหานะครับอย่างชัดเจนเลยเนื่องจากว่าใยของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างมากกว่านะครับมันจะมีรูเป็นโพรงเข้าไปเลยนะครับก็เป็นแมงมุมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีขนาดตัวค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เราสามารถเจอได้ทั้งในถ้ำแล้วก็ในพื้นที่ป่าดิบชื้นแบบนี้นะครับเราก็สามารถเจอแมงมุมกลุ่มนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ เป็น รูของกลุ่มแมงมุมทารันทูล่านะครับ นี่ก็ไม่ใช่แมงมุมที่เราตามหาอีกนะครับถ้า เป็นแมงมุมทารันทูล่าเนี่ยมันจะชักใยน้อยมากนะครับมันจะปูแค่ปากรูนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ ส่วนแมงมุมที่ เราเจอผ่านๆมานะครับก็คือกลุ่มแมงมุมใยกล้วยหรือว่ากลุ่มแมงมุมหมาป่าเนี่ยใยของมันก็จะกว้างแล้วก็จะเยอะเกินไปอีกนะครับซึ่ง แมงมุมที่เราตามหาเนี่ยมันก็จะอยู่กลางๆนะครับก็คือใยของมันเนี่ยก็จะฟูออกมาเต็มปากรูนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดอย่างที่เรา เจอผ่านๆมานะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นแมงมุมที่เราตามหาอยู่นะครับ ใยด้านบนนี้เนี่ยไม่ใช่อย่างแน่นอนนะครับ ใยด้านบนนี้ไม่ใช่แต่ใยด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับเหมือนจะใช่นะครับเพราะว่า ลักษณะใยของมันนะครับจะละเอียดกว่านะครับแล้วก็ จะเส้นเล็กกว่านะครับนี่เห็นไหมครับ ใยของมันเนี่ยจะละเอียดกว่านะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสเปะสปะนะครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะใยของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสเปะสปะนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับว่า รูตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นรูของเจ้าแมงมุม มาโคเทลหรือว่าเจ้าแมงมุม Funnelweb นะครับเดี๋ยวเราจะลอง แหย่ดูนะครับแล้วก็เราจะลองเขี่ยดูนะครับว่าเราจะเจอเจ้าแมงมุมมาโคเทลหรือเปล่านะครับ โอ้โห อยู่ใต้ล่างไม้นะครับแล้วก็อยู่ตรงก้อนหินที่มันแน่นมากเลยนะครับ โอ้โหรูของมันลึกมากครับ ผมว่าเราหมดโอกาสนะครับที่จะ สามารถขุดดูเจ้าตัวแมงมุมด้านในนะครับเนื่องจากว่า มันอยู่ลึกเข้าไปใต้ล่างไม้นะครับถ้าเราจะขุดเนี่ย ก็โอกาสที่ต้นไม้มันจะล้มเนี่ยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ ไปหาตัวอื่นที่มันง่ายกว่านี้ดีกว่านะครับเพราะว่า รูนี้เนี่ยมันลึกแล้วก็มันมีก้อนหินมันมี ร่างไม้สานไปมาเยอะเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว เราไปหารูอื่นกันดีกว่านะครับหรือว่าไปหาตัวอื่นกันดีกว่า ผมไม่มั่นใจนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยจะใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับ โอ้ลักษณะรังแบบนี้นะครับน่าจะใช่แล้วนะครับนี่เห็นไหมครับหลบอยู่ใต้ขอนไม้นะครับ แต่ ผมไม่มั่นใจว่าผมจะสามารถเอาตัวออกมาให้ทุกคนได้ดูได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้รากไม้ใหญ่นะครับ เราอาจจะต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ห้ามโดนกัดเด็ดขาดเลยนะครับในพื้นที่ห่างไกลขนาดนี้ถ้า โดนกัดเนี่ย อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอแบบนี้จะได้ออกไปให้ทุกคนได้ดูกันหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับใยตรงนี้ นี่เห็นไหมครับลักษณะรังแบบนี้นะครับใยแบบนี้นะครับเป็นกลุ่มแมงมุมมาโคเทลแน่นอนนะครับหรือว่าเจ้าแมงมุม Funnelweb นะครับ ผมถนัดเรียกว่าแมงมุมมาโคเทลมากกว่านะครับจริงๆเนี่ยถ้าชื่อวิทยาศาสตร์จริงๆเนี่ยน่าจะเรียกว่าเจ้าแมงมุมมาโคเทเล่นะครับแต่ผมติดเรียกคำว่าแมงมุมมาโคเทลไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเรียกว่ามาโคเทลแล้วกันนะครับ ก็ เราลองใช้ไฟฉายมาส่องดูนะครับเราจะเห็นว่าใยของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสเปะสปะนะครับคล้ายๆกับ พวกใยของกลุ่มแมงมุมทารันทูล่านะครับแต่มันจะออกมาเยอะกว่านะครับ นี่เห็นไหมครับจะไม่มีรูปไม่มีร่างนะครับ แล้วก็ มันจะไม่อยู่แค่บริเวณตรงใยนะครับแต่มันจะอาศัยหลบเข้าไปอยู่ในโพรงที่เป็นรูดินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเจอตัวเนี่ย เราก็จะต้องขุดไปใต้ดินด้วยนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มแมงมุมที่จะชอบซ่อนตัวอยู่ใต้ล่างไม้ใต้ซอกหินใต้โขดหินอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็จะขุดตัวแล้วก็เจอตัวยากนิดนึงนะครับแต่ถูกคาดการไว้ว่าเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงมากๆอีกชนิดหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ผมจะลองหาดูก่อนนะครับว่า จุดที่ เป็นจุดซ่อนตัวของมันจริงๆเนี่ยจะเป็นจุดไหนนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับ เราไม่มีเสียมมานะครับผมจะใช้มีดของผมนี่แหละในการขุดนะครับซึ่ง ก็มาวัดดวงกันนะครับว่าเราจะเจอหรือเปล่า ก็ หวังว่าจะเจอนะครับ พื้นที่ก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับแล้วก็เราก็ต้องระวังเจ้าตัวแมงมุมด้วยเพราะว่ากลุ่มแมงมุมกลุ่มนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะก้าวร้าวนะครับมันไม่เหมือนกับพวกแมงมุมแม่ไม้หรืออะไรพวกนี้นะครับกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเราไป สะกิดหรือว่าไปอะไรอย่างนี้เนี่ยมันกัดเราเลยนะครับ มันอันตรายกว่าแมงมุมแม่ไม้อย่างแน่นอนนะครับ ผมเจอรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นรูของมันนั่นแหละแต่มันอยู่ลึกเข้าไปด้านในนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องค่อยๆนะครับ โอ้เหมือนผมจะเจอตัวแล้ว นี่นะครับตัวแมงมุมอยู่ข้างในนะครับตัวสีดำๆเห็นหรือเปล่า โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองแหย่ให้มันออกมานะครับ โอ้ ในที่สุดมันก็ออกมาตรงนี้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ เจ้านี่ก็คือแมงมุมที่ผมพูดถึงนะครับซึ่ง เป็น หนึ่งในแมงมุมที่ ถูกสงสัยว่าอาจจะเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงมากๆนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับซึ่งญาติพี่น้องพวกมันเนี่ยหรือว่ากลุ่ม Funnelweb เนี่ย มันเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงอยู่แล้วนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราตามหากันมานานนะครับเราก็ได้ตัวออกมาสักทีนะครับเจ้าแมงมุมตัวนี้นะครับก็คือเจ้าแมงมุมมาโคเทเล่หรือว่าแมงมุมมาโคเทลนั่นเองนะครับซึ่งเป็นกลุ่มแมงมุม Funnelweb นะครับที่ถูกสันนิษฐานว่าเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงมากๆเลยนะครับเป็นลำดับต้นๆของโลกนะครับแล้วก็มีอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับแต่ตัวนี้ก็คือสายพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับยังไม่มีการศึกษาแบบเป็นทางการนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพิษของมันเนี่ยร้ายแรงขนาดไหนนะครับแต่ เนื่องจากว่ามันอยู่ในกลุ่มแมงมุม Funnelweb นะครับก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าพิษของมันเนี่ยจะต้องอันตรายอย่างแน่นอนนะครับ และเนื่องจากว่ามันมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าแมงมุมแม่ไม้หลายเท่านะครับเราก็ปริมาณพิษของมันเนี่ยจะต้องเยอะกว่าแมงมุมแม่ไม้อย่างแน่นอนนะครับตัวที่เราเจอเนี่ยก็ยังมีขนาดตัวค่อนข้างที่จะเล็กนะครับมันยังสามารถโตได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพิษของมันเนี่ยร้ายแรงเท่ากับแมงมุมแม่ไม้หรือเปล่า แต่เนื่องจากว่าขนาดตัวของมันเนี่ยใหญ่กว่ามากนะครับก็เลยทำให้ปริมาณพิษของมันเนี่ยเยอะกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับถ้าหากว่าถูกแมงมุมชนิดนี้กัดนะครับแมงมุมกลุ่มนี้เนี่ยเท่าที่ผมเจอนะครับก็เราจะเจอได้เฉพาะในป่าดิบชื้นนะครับบนภูเขานะครับจะชอบอาศัยอยู่ตามหน้าดินอย่างที่เรามาเจอนะครับอาศัยอยู่ตามใต้ล่างไม้อย่างนี้นะครับ เราถึงจะมีโอกาสได้เจอกับแมงมุมกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็บางครั้งบางทีเนี่ยเรายังเจอแมงมุมกลุ่มนี้เนี่ยอยู่บนต้นไม้ด้วยนะครับอยู่ในโพรงไม้อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นใยลักษณะที่สเปะสปะนะครับแล้วก็มีใยขาวๆเยอะๆเนี่ยเราก็อย่าไปเล่นนะครับอย่าไปแย่อย่าไปคิดว่ามันเป็นแมงมุมธรรมดานะครับมันอาจจะเป็นเจ้าแมงมุมมาโคเทลก็ได้นะครับหรือว่าเจ้าแมงมุม Funnelweb ก็ได้นะครับซึ่งมันอันตรายถึงชีวิตนะครับ เจ้าแมงมุมมาโคเทลนะครับหรือว่าเจ้าแมงมุม Funnelweb เนี่ยมันจะมีจุดเด่นตรงบริเวณ ส่วนหางของมันนะครับที่ใช้ในการชักใยจะยาวมากครับยาวกว่าแมงมุมปกติทั่วไปนะครับ แมงมุมมาโคเทลนะครับหรือว่าเจ้า Funnelweb เนี่ยมันก็จะอาศัย ชักใยของมันนะครับแล้วก็รอให้แมลงเนี่ยหรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยเดินผ่านไปมาในพื้นที่บริเวณใยของมันนะครับเมื่อมาติดใยของมันเนี่ยมันก็จะวิ่งไปจับกินนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเป็นแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงแล้วก็เป็นแมงมุมที่อันตรายแล้วเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์นะครับประโยชน์ของมันก็มีนะครับประโยชน์ของมันก็คือมันจะช่วยกำจัดแมลงแล้วก็สัตว์ตัวเล็กๆนะครับที่มีจำนวนเยอะจนเกินไปบนพื้นป่านะครับให้มีจำนวนน้อยลงนะบางครั้งบางทีเนี่ยถ้าหากว่ามีลูกงูตัวเล็กๆนะครับมาติดใยของมันเนี่ยมันก็ยังสามารถช่วยลดประชากรงูในธรรมชาติได้ด้วยนะครับมันสามารถกินลูกงูลูกตะขาบนะครับกินลูกแมงป่องนะครับหรือว่าสัตว์มีพิษชนิดอื่นเป็นอาหารได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีโทษอย่างเดียวนะครับมันก็ยังมีประโยชน์นะครับให้กับธรรมชาตินะครับก็คือช่วยลดประชากรนะครับของสัตว์ชนิดอื่นนะครับที่มีจำนวนเยอะๆเนี่ยให้มีจำนวนที่น้อยลงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้สัตว์พวกนั้นเนี่ยไปทำลายระบบนิเวศอย่างอื่นต่อๆไปนะครับ โอเคนะครับเราก็ ปล่อยเจ้าแมงมุมนะครับกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของมันนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับกลุ่มแมงมุมชนิดนี้นะครับมันสามารถสร้างรังได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็มันสามารถ ชักใยได้ในปริมาณที่เยอะมากนะครับในเวลาที่รวดเร็วนะครับเอาละครับก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับว่าผมเนี่ยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสัตว์ชนิดไหนหรือว่าพาทุกคนไปทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับบ๊ายบาย